สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการแชร์ประสบการณ์ และก็คำพยานชีวิตในรอบ MidWeek นะคะ วันนี้อินนะคะ ขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์พี่น้องรับเชิญของเรานะคะ ว่าวันนี้มีสิ่งดีๆ อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเขาบ้างนะคะ ในส่วนตัวเนี่ยอินก็จะเรียกเขาว่าพี่ป๊อปนะคะ แต่ว่าอินอยากจะให้ในส่วนรวมได้มีโอกาสรู้จักกับเขาไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณอินครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับ
รบรบกวนนิดนึงให้คุณป๊อปนะคะ หรือว่าพี่ป๊อปนะคะ ได้แนะนำตัวเองแบบคร่าวๆให้ทุกท่านได้รู้จักกับพี่ป๊อปด้วย
ได้ครับก็สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับเอ่อผมเอ่อป๊อปเชษฐกิติโชติวงศ์นะครับเอ่อก็เป็นเป็นสมาชิกของโบสถ์รถวิทย์มา ปีนี้น่าจะปีที่หกหรือเจ็ดแล้วอะครับครับ
ค่ะโอเค ปัจจุบันพี่ป๊อปทำ
ปัจจุบันตอนนี้ก็เราบริหารศิลปินแล้วก็พัฒนาศิลปินในโปรเจกต์ของตัวเองคือวาเปอร์แล้วก็ตอนนี้มาบริหารศิลปินให้กับค่าย
อืม
ค่ายค่ายหนึ่ง
อ่าโอเค
ครับครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นวิถีปัจจุบันของคุณป๊อปนะคะ
ใช่
เอาล่ะมาไม่ให้เสียเวลานะพี่ป๊อปก็คือว่าอยากจะให้เริ่มต้นนิดนึงในการแชร์ว่าแน่นอนแหละเราเกิดในประเทศไทยพื้นฐานเราไม่ได้เป็นคริสเตียนแน่นอน แต่ว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้คุณป๊อปนะคะได้มีโอกาสได้ยินเรื่องราวของพระเจ้า
ใช่
แล้วได้มีโอกาสที่จะ รับเชื่อในพระเจ้ามันเกิดขึ้นตรงไหนอะไรยังไงผ่านใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ด้วยหน้าที่การงานของเราอะเราเป็นโปรดิวเซอร์รายการในช่องเคเบิลทีวีห้องช่องหนึ่งที่ที่ดังมากในในยุคที่เคเบิลทีวีกำลังรุ่งรุ่งเรืองอะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็ได้มีโอกาสได้เชิญแขกรับเชิญเราจะเจอแขกรับเชิญเยอะมากจน
อือฮึค่ะ
มีวันหนึ่งได้เชิญอาจารย์อนุชิต นันทขว้างมาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็
อ่าอาจารย์แทรกนิดหนึ่งนะคะดรอนุชิตนันทขว้างก็เป็นผู้รับใช้ที่เป็นผู้เทศนาอยู่ที่คริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพแห่งนี้นะคะค่ะต่อเลยค่ะ
ใช่ครับก็เชิญอาจารย์มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ก่อนที่จะมีการแบบขึ้นสัมภาษณ์หรือ
ค่ะ
หรือเชิญอาจารย์เข้าไปแบบเข้าไปในรายการนะก็มีการ brief นิดนึงแล้วก็หลังจาก
ค่ะ อ่าฮะ
brief เสร็จปุ๊บก็เออมาคุยแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าวันแรกที่เจออาจารย์ก็แบบเหมือนสนิทสนิทแบบ
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้นไม่ได้รู้จักกันมาก่อนอ๋อค่ะ
ไม่รู้จักกันเลย สนิทมากสนิทแบบแบบงงมากจนวันนั้นอาจารย์ชวนไปบ้าน
ค่ะ
เริ่มชวน
<laughs> แขกแขกรับเชิญชวนไปบ้านอ่าโอเคค่ะ
<laughs> งงมาก ไปบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการคุยเรื่องพระเจ้าแต่ว่าไม่ได้คุยแบบพระเจ้าจ๋า
อ่า ไม่ได้พระเจ้าจ๋าอืม
เออเพราะถ้าพระเจ้าจ๋าปุ๊บเนี่ย
เราก็ปิดลับแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่คุยมากับคุณป๊อปนะคะก็คือก่อนที่จะอาจารย์อนุชิตจะประกาศเนี่ยมีหลายท่านประกาศแล้วตอนนั้นเป็นยังไงตอนนั้นรู้สึกยังไง
บายบายค่ะ คือ โอ้ โหผ่านแล้วก็ ไม่โอเคเลยแบบถ้า
เขาประกาศแบบ
ถ้า
hardcore เหรอคะหรือว่ายังไง
hardcore บางคน เจอศิลปินบางกลุ่ม
ค่ะ
ชวนไปร้องเพลงครับแล้วก็บอกโอ้โอเคนะร้องเพลงกับศิลปินดังๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เปล่าไปถึงปุ๊บไปร้องเพลงพระเจ้า คือแบบ ไม่ชอบการ
เออไม่ชอบตอนนั้นเราไม่ชอบอ่า
การโกหกอ่ะไม่ชอบการอะไรอย่างเงี้ย
โอเคแต่ว่า
แล้วก็เลิกคบกลุ่มนั้นไปเลยนะ ทุกวันนี้ก็ยังแบบแล้วก็ด่าแบบ
<laughs> ทุกวันนี้กลับไปคบกันได้โอเคก็คือว่ากลับมานิดหนึ่งก็คือว่าแล้วในส่วนของพออาจารย์อนุชิตแบบไม่ได้เป็นเรื่องแนวพระเจ้าจ๋ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราซึมซับพระเจ้าได้ง่ายเนาะแล้วยังไงต่อเป็นเรื่องราวเป็นยังไงต่อ
ใช่ใช่แล้วก็ แล้วเสร็จปุ๊บก็ก็เอ่อได้มีโอกาสได้ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเป็นคริสเตียนครับแล้วก็แต่แค่รู้สึกว่าอยากทำงานให้คริสเตียน
ค่ะ อ่าฮะ
อยู่ดีก็รู้สึกอยากทำงานให้คริสเตียนใช่
<laughs> เนี่ยพระเจ้าทำงานนะขนาดคนที่เป็นคริสเตียนหลายคนน่ะไม่ได้ว่าอยากทำงานให้พระเจ้าก็มีนะเออ
ใช่อธิษฐานเลย ใช่ไง ใช่ใช่ใช่ก็ทำงานให้พระเจ้าแล้วก็หาเงินให้พระเจ้าตอนนั้นที่หาเงินให้พระเจ้าแล้วก็
อ่า ค่ะ
ตอนนั้นก็มีวิกฤตเสื้อมีการเมืองเนาะทำให้ตอนนั้นทำคอนเสิร์ตให้
ค่ะ อือฮึ
มีการเมืองแล้วก็เกือบจัดไม่ได้แต่สุดท้ายในวันที่มี
ค่ะ
จนสามารถจัดงานได้แล้วเงินก็
อ่าฮะ
ตอนแรกนึกว่าจะขาดทุนหรือไม่ได้ไม่ได้เงินกำไรด้วย
ค่ะ
เออแต่สุดท้ายคือวันที่ทำวันคอนเสิร์ตกับอาจารย์ก็ได้กำไรได้มีเงินถวายแบบหลักหมื่นเกือบแสนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เออแล้วก็จากเหตุการณ์นั้นจากด้วยเหตุการณ์ของคอนเสิร์ตนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้า
ค่ะค่ะ
เอ่อใช้ ใช้เหตุการณ์นั้นอะเพื่อให้เราได้ได้รู้จักพระเจ้าเพราะเหตุการณ์นั้นทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในการจัดคอนเสิร์ตแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ
จนเราแบบเอ่อก็เหมือนกับ อะไรอะ เอ่อสลบปะ
อืมก็คือ
ใช้คำว่าสลบ
อ่ามีเหมือนกับเป็นอุบัติเหตุที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ่ะแต่ว่ามันเกิดขึ้นกับคุณป๊อปก็ทำให้สลบไปอ่า
เออ เออใช่ ใช่แล้วเราก็สลบไปเอ่อสิบสองชั่วโมงอ่ะคือแบบ
<laughs> สิบสองชั่วโมง
คือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะมันหายแบบเหมือนว้าไปเลยอย่างเงี้ยครับเพราะแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่อัศจรรย์มากคืออาจารย์ก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่าเราเป็นแขกของคริสเตียนอ่ะ
ค่ะ
<laughs> เรามาเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็แบบกลัวเรื่อง
อ่า
แบบเป็นแขกด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เสร็จปุ๊บก็ แต่ตื่นมาอาจารย์ก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดของเราเลยอ่ะ
ค่ะ
เออเรากลับตื่นมา
อืม
เราบอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรเลย
อืม
สิ่งที่ป๊อปเป็นอ่ะยังไม่เท่ากับที่พระเจ้าถูกตรึงกางเขน
<laughs> คนคนที่แบบแอนตี้เรื่องพระเจ้านะคนที่แอนตี้เรื่องพระเจ้า
จะตื่นมากับพูดว่าสิ่งที่ป๊อปเจอยังไม่ได้เท่ากับสิ่งที่พระเจ้าถูกตรึงกางเขนขอบคุณพระองค์ที่ทรงทำให้ให้ป๊อปได้มีประสบการณ์ว่าพระองค์เจ็บปวดขนาดไหนบนกางเขน
อือหือ อืม
อืม
โอเคอันนี้ก็คือว่าเท้าความนิดนึงนะคะก็คือว่าที่คุยกับคุณป๊อปนอกรอบเนี่ยตอนนั้นคุณป๊อปยังไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่มีโอกาสรู้จักกับอาจารย์อนุชิตแล้วก็มีโอกาสมาช่วยงานของคริสตจักรช่วยงานของพระเจ้าแล้วก็อืมก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วก็มีส่วนทำให้คุณป๊อปเนี่ยสลบไปเป็นแบบกี่ชั่วโมงนะคะ
อืม ใช่ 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 ครับ เกือบยี่สิบ
ไปอ่ะเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอ
เออ
ฟื้นขึ้นมาก็กลายเป็นคนที่อินในเรื่องของพระเจ้าว่าสิ่งที่เขาเจอเป็นอาการเจ็บตัวของเขาเนี่ยมันสู้สิ่งที่พระเยซูเจ็บปวดมาเพื่อเราไม่ได้
ใช่ ไม่ไม่ ที่
อันนี้ก็เป็นเป็นการอัศจรรย์เนาะโอเคและนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เหมือนกับว่าคุณป๊อปก็ได้มีโอกาสเปิดใจเนาะแต่ถึงกระนั้นตอนนั้นน่ะก็ยังไม่ได้รับเชื่อนะคะยังไม่ได้รับเชื่อแล้วแล้วตอนไหนมารับเชื่ออะไรยังไงนะคะ
ใช่ อัศจรรย์เกิน เกินมาก ใช่ครับ ยังครับก็ ก็ได้มี ก็หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ก็ทำให้เราได้แบบเขามาเจออาจารย์วิชิตก็พามาหาพ่อรุต
ค่ะ อ่ามาหาคุณพ่อนิรุตนะคะอืม
มาเคลียร์ใจว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ป๊อกก็เลยแบบโอกาสถามว่าป๊อกก็เคยมีแบบคำถามกับพระเจ้าหลายๆอย่างก็มาถามมาว่าถามแบบตรงๆอ่ะไม่ได้แบบ
ค่ะ ค่ะ
รักษาภาพหรือคำพูดที่มันควรจะต้องดีอ่ะเช่นแบบพระเจ้า
<laughs> อ่าอ่าฮะ
อะไรอ่ะ
<laughs> เออเออ
<laughs> พระเจ้าคืออะไร ทำไมต้อง เชื่อเชื่อทำไมอ่ะทำไมพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาด ต้องให้คนอื่นอยู่ใต้พระเจ้าไปข่มคนอื่นเขาทำไมไป <laughs> คือคำถามอะไรที่แบบ
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคโอ เคอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เพราะเราเป็นคนตรงๆไงเราก็รู้สึกแบบ
อ่า ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมฉันต้องมา แล้วโทษนะครับตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่อินว่าตำแหน่งใน ในคริสตจักรฉันต้อง ยังไงวะ
อ่ายังไงตอนนั้นก็ไม่เออ
ฉัน ฉันต้องแบบเออยังไงหรอฉันต้องไม่อ่ะฉันก็
ก็มาแบบตัวตนของตัวเองเลยเต็มที่อ่าค่ะอ่า
เอ อเลยสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคก็พอก็ตอบอะตอบโอเคมากแล้วก็ให้หนังสือไปอ่านแล้วก็
ค่ะ ค่ะ หนังสือนี่หมายถึงพระคัมภีร์ใช่ไหม
อะไรหนังสือแบบผู้รับเชื่อ
อ๋ออ่า
คำถาม คำถามคนคำถามเกี่ยวกับพระเจ้าที่เขาตอบกันอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าฉันอ่านเหรอ
อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ <laughs> โอเคแล้วเป็นไงต่อหลังจากนั้นอ่าอ่า
ก็ไม่อ่าน ก็ไม่อ่านหรอกเออว่าฉันแบบอืมจนมีอยู่จนมีอยู่ครั้งหนึ่งก็แบบเหมือนอาจารย์ก็ก็ก็คุยแหละแต่ก็ไม่ได้คุยแบบ
อ่า <clears throat> ค่ะ
แบบมาเชื่อเธอนะมาอะไรเธอนะไม่ใช่หรอกก็เอออะไรทุกอย่างนี่แหละสุดท้ายแล้วก็แบบอาจารย์
ค่ะอ่าไม่กดดันอืม
บ๊อบอยากลองว่ะเออ
อืมอ่า
อยากลองอาจารย์ว่าเอองั้นก็พาไปหาอาจารย์เออเอ้ยไปหาพ่อรู้ที่บ้านเลยแล้วก็รับเชื่อที่บ้านยังมีรูปอยู่ในนั่นเลยครับอืมประมาณเดือนพฤศจิกาครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ก็เริ่มศึกษาแต่ศึกษาป๊อบคือก็เป็นคนดื้อเราเป็นคนที่แบบดื้อมาก
อื ม อืม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ดื้อ <laughs> ดื้อมากๆดื้อดื้อมากจนหกเดือนก็ยังยังกราบยังอะไรอยู่กับอยู่ยังมีสองศาสนาอยู่เงี้ยจนอืม
<laughs> อ่า อ่า อ่าอ่าค่ะ ค่ะค่ะอืม
ดื้อ
อ่าแต่ว่าหลังจากในในตรงนั้นน่ะพอได้มีโอกาสเปิดใจแล้วก็เอ่อมาโบสถ์ก็คือมันก็ศึกษาไปด้วยศึกษาไปด้วยเออ
อืม แต่ก็มาโบสถ์นะ ดื้อแต่มาโบสถ์ <laughs> ดื้อแต่ก็นมัสการมาอะไรนะแต่ก็ยังก็แบบ
ค่ะ
ยังไม่เชื่อหรอยังแบบ อืม เออ
แต่แล้ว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 จุดไหนหรือว่าพอดำเนินมาเรื่อยๆเนี่ยจุดไหนที่ทำให้คุณป๊อปมีความรู้สึกว่าอ่ะเชื่อในพระเจ้าอย่างเต็มที่หรือว่าการสำแดงของพระเจ้าที่ทำให้คุณป๊อปมีประสบการณ์น่ะอยากจะให้ลองแชร์ให้เราทราบนิดนึงได้ไหมคะว่าจุดไหน
ได้ครับก็ในช่วงนั้นนะครับที่ที่เราแบบ อยู่อยู่มาโบสถ์อะไรเงี้ยถามว่าช่วงนั้นชีวิตมีปัญหาไหมมีปัญหาเยอะเยอะพอสมควรแต่ว่าแต่ก็มันก็ผ่านอะไรมาแล้วแหละมันก็นิ่งแล้วแหละมันถึงจุดๆที่ปัญหามันนิ่งแล้วแหละแล้วเราก็อยู่กับมันได้อะเออแต่ก็แต่พอเราก็ให้เราอธิษฐานอะไรเงี้ยเราก็อธิษฐานแบบไม่เป็นอะอธิษฐานแบบธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ระหว่างนั้นคือเป็นช่วงที่ตลอดห้าปีที่ที่วันแรกจนอยู่กับพระเจ้าห้าปีอะพระเจ้าก็จะสำแดงคือพระเจ้าแบบ
ค่ะ
in intensive กับเราอะคือเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าแบบเหมือนแบบเหมือนอ่าอะไรนะเหมือนอิสราเอลที่สี่สิบวันอะใช่ปะอะไรวะพูดผิดสี่สิบปีใช่สี่สิบปีที่
อืม <chuckles> สี่สิบปี <chuckles> เออ
ป๊อปก็ป๊อปก็ห้าปีที่แบบทุกวันอะ
อา
คือจนบางทีป๊อปก็รู้สึกแบบเนี่ยมันยากจัง
อา
ทำไมมันยากจังทำไมแบบ
อืม
มันผ่านประสบการณ์บางทีแบบเราต้องแบบเก็บตังค์อืม
อืม
มาโบสถ์เงี้ยอืมชีวิตมัน
อืม เหมือนช่วงนั้นเหมือนเหมือนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนาะอาถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนอยู่ใน
ทำไมเชื่อพระเจ้ามันดูเหมือน ใช่ใช่เราคิดว่า เราเราก็เคยด่าพระเจ้าโทษนะด่าเลยนะว่าเราเป็นคนแบบเราไม่มีภาพที่สวยงามในชีวิตเราที่เราแบบว่า
อา อาๆเข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะ
อะไรวะ ทำไมต้องขนาดนั้นวะอะไรเงี้ยพระเจ้าช่วยเราแต่ทำไมเราต้องมานั่งต้องขนาดนั้นวะต้องมานั่งแบบ
อืม อืม อืม
เออขอก๋วยเตี๋ยวกินบางวันใช่นี่ไม่เห็นพูดขายคือแบบ
อืมความความหนักใน ในชีวิตในในช่วงเวลานั้นที่ต้องเผชิญ
ใช่ที่แบบ เออแต่แต่แต่ชุดนั้นก็คือแบบแต่แปลกมากชีวิตนั้นก็ไปอีเวนท์ทุกวันคือไปงานหรูหราทุกวันงงมากว่างงกับชีวิตเหมือนกันว่าแบบเก็บเงินอ่าเก็บเงินหลังตู้เย็นไปไปโบสถ์ใช่แต่ก็แต่ก็มีงานมีเงินไปออกงานหรูหรา ชีวิต
เออ
มากแล้วก็ก็ขึ้นศาลด้วยเออแล้วก็ช่วงน้ำท่วมไงครับมันก็มีปัญหาเรื่องเรื่องของน้ำที่ยังผูกผูกมาอยู่แล้วก็ไปศาลด้วย
อืม ค่ะ
ชีวิตก็อยู่กับปัญหาอยู่กับทุกอย่างอยู่กับความทุรกันดารมากๆเนาะ
อืม
แต่ก็ไม่เคยขาดเสื้อผ้าดูดี
อา
รู้แบบทุกคนคิดว่าแบบพอทุกคนมารู้
คือถ้าคือคนดูภายนอกอะจะไม่รู้เลยว่าในช่วงชีวิตของเราต่อนนั้นน่ะ
ใช
คือเราลำบากมากเนาะแต่ว่าแบบพระเจ้าก็ยังดูแล
ทุรกันดารมากมากใช่
จริงๆชีวิตของพี่ป๊อปก็เหมือนกับอิสราเอลที่เมื่อกี้พี่ป๊อปพูดเนาะ
ใช่พูดเลย
สี่สิบ ปีในถิ่นทุรกันดาร แต่พระคัมภีร์ก็บันทึกว่าต่อให้เขา สี่สิบ ปีในถิ่นกันดารน่ะ รองเท้าก็ไม่ขาดนะเสื้อผ้าก็มีนะ
ใช่ คืออันนี้คือสิ่งที่ที่เรามาย้อนว่าแบบอัศจรรย์มากๆแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่แบบมันก็มีแบบเอ่อเราต้องใช้ใช้ไม่อยากพูดเดี๋ยวมันจะมีผลเรื่องภาษี
อืม
<laughs> เรา
<chuckles> โอเค
เรามีเรื่องต้อง
เอาคร่าวๆก็พอ
เรามีเรื่องต้องต้องมีเรื่องของใช้หนี้เรื่องของภาษีอะเรื่องของแบบภาษีอะ
อ่าฮะ ค่ะ
เก้าแสนอะ
ค่ะ
เออแต่สุดท้ายอะพระเจ้าก็นำโดยที่ไม่ต้องจ่าย
อืม
โดยที่ไม่ได้ไปโกงเขานะพระเจ้าก็มีวิธีการที่ทำให้หลายอย่างทำให้หลายอย่างที่ให้จากเออปัญหาจากหนักที่มันเป็นเบาดีกว่าจากที่มันหนักหนา
อ่าฮะ มีขบวนการ อ่า อ่า อ่าฮะ
มันก็กลายเป็นเบาลงเบาลงโดยที่เราก็ไม่ได้ไป
อืม
ไปคดโกงหรือไปทำร้ายใครอะไรเงี้ย
อ่าโอเค
ใช่หลายๆอย่าง
นี่นี่คือสิ่งที่แบบ ห้าปีเนาะห้าปีของพี่ป๊อปเหมือนสี่สิบปีในถิ่นทุรกันดารอ่า
ซึ่งมันทุกวันเลยนะ ซึ่งเหตุการณ์มันไม่ใช่เว้นนะทุกวัน
อ่าฮะ
<laughs> คือแบบโอ้ยบางทีมันเหนื่อยมากแบบ
อ่า
พระเจ้าพักบ้างได้ไหม
อ่ะพักบ้างได้ไหมเออ
บางทีมันก็
<laughs> โอเคเหนื่อยเนาะแต่นี่ก็คือว่ามันมันก็กลายเป็นว่าตลอดห้าปีนี้มันทำให้พี่ป๊อปได้มีประสบการณ์จริงๆเลยว่าแบบว่าไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วเราจะไม่มีปัญหาแต่ว่าต่อให้มีปัญหาหนักพระเจ้าก็เปลี่ยนจากหนักให้กลายเป็นเบาได้แล้วเหมือนทุกๆวันเราก็ยังสามารถทรงตัวแล้วก็รักษาชีวิตของเราได้อ่า
เหนื่อยกับการ ทุกวัน ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วมันดีขึ้นทุกวันแล้วเรา ได้เห็นพระคุณของพระเจ้าทุกวัน
อ่าฮะ อ่า
เห็นทุกวันอย่างเงี้ย
<laughs> โอเคแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าในในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้คุณป๊อปได้มีโอกาสหนุนใจอ่าหนุนใจ
อืม ใช่
สองอย่างเนาะเอาหนุนใจสำหรับพี่น้องคริสเตียนก่อนว่า
อืม ใช่ครับ
แน่นอนว่าเนี่ยคือคือต้องยอมรับว่าถ้าไม่ใช่เป็นพี่ป๊อปก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็นคนอื่นห้าปีที่จะต้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารจะยังเชื่ออยู่ไหมอ่าอย่างเงี้ยอยากให้คุณป๊อปได้หนุนใจว่าถ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วเรากำลังเจอกับปัญหาเนี่ยจะรักษาความเชื่อของเราในแต่ละวันได้ยังไงอะคะในในส่วนตัว
ใช่ ใช่ ครับก็ก็มีอยู่ก็หลายๆครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้เชื่อนะบางวันขนาดเราว่าอยู่กับพระเจ้ามาสี่ปีแล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบจะไปโบสถ์อ่ะ เรายังบอกว่า
อืม
ไม่ไป เรามาเถียง
อืม
<laughs> บอกมีจริงหรออะไรเงี้ยซึ่งแบบเดี๋ยวสี่ปีมันไม่ควรจะมีความว่าพระเจ้ามีจริงไหมอย่างเงี้ยมันก็ยังจะมีอยู่ครับแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ
จนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่าแบบแล้วพระเจ้าก็แต่เราก็ทุกครั้งที่เราแบบมีความเชื่อที่ไม่แข็งแรงอ่ะหรือเราไม่เชื่อ
อ่าฮะ อืม
สิ่งหนึ่งที่เราทำคือ คือการที่แบบ นมัสการพระเจ้า
อืม
ใช่คือทุกครั้งที่เรายังไม่เชื่อทุกครั้งที่เราแบบมีความสั่นคลอนอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราทำคือเรา จะ นมัสการพระเจ้าแล้วก็คุยกับพระเจ้าตรงๆว่าเฮ้ยพระเจ้ามีจริงเหรอเราไม่ได้มีจริงมันจะมีคำถามที่เราถามอะเราเรา
อืม เออคำถามอืม
ในในพระธรรมสูดีอะพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าชอบความจริงใจเนาะคือหัวใจที่แตกสลาย
อืม
ใช่ป่ะในพระธรรมในในในพระธรรมห้าสิบเอ็ดเนาะ เออเพราะสารภาพบ่อย
<laughs> อ่า
<laughs> ก็เลยจำได้ว่าพระเจ้าต้องการใจที่แตกสลายเว้ยพระเจ้าไม่ต้องการ
อ่า
เฮ้ยฉันโอเคฉันดีไม่ต้อง
อ่าอ่าไม่ไม่โอเคก็บอกกับพระเจ้าว่าไม่โอเค
ไม่ต้องคือยังไงยังไงเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เป็นคนอย่างนี้ด้วยเราเป็นคนอย่างนี้เราด้วยไงเราก็โพ่งๆอยู่แล้วไงเออมันก็เลยแบบพระเจ้าก็เลยสะใจเลยแบบแบบอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบ
อืม อ่าด้วยด้วยความที่พี่ป๊อปเป็นคนอย่างนี้ด้วยอ่า
พอพอเราเอาตรงๆไปอ่ะพระเจ้าก็จะตอบเราทุกครั้งอ่ะจนเรารู้สึกแบบ
อืม
บางทีเราก็ร้องไห้เราก็รู้สึกแบบ อันนี้คือประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบ ทำให้เราไม่ ไม่ได้อายที่เราจะไม่เชื่อพระเจ้า
อืม อ่า โอเค
ที่ที่จะแบบอะไรเงี้ยเราก็แบบทำให้เนี่ยคือทำให้แบบความเชื่อเราแบบแข็งแรงขึ้น
อืม
ทุกวันอะไรเงี้ย
อ่า อันนี้ก็หนุนใจนะคะ ผู้เชื่อที่กำลังเจอปัญหา ถ้าตอนแบบคิดอะไรไม่ออก นมัสการพระเจ้า รักษาฐานความเชื่อ
ใช่
แล้วก็เปิดใจจริงใจกับพระเจ้าคุณเป็นอะไรยังไงตอนนั้นก็ให้พูดกับพระเจ้าตรงๆ
ใช่ ใช่ คือใช่
และพระเจ้าก็จะสามารถเยียวยารักษาได้โอเคคราวนี้ในอีกมุมหนึ่งสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยเชื่อล่ะคะ ถ้า ถ้าให้พี่ป๊อปสามารถพูดกับใครสักคนที่กำลังฟังเรื่องราวของพระเจ้าตอนนี้ เขายังไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะ พี่ป๊อปจะสามารถแบบท้าทายและก็หนุนใจเขายังไงที่จะเข้ามามีประสบการณ์กับพระองค์
ครับ ครับก็คือจริงก็ไม่ใช่ไม่อยากจะท้าทายผู้ที่แบบยังไม่ได้ เชื่อพระเจ้าเพราะส่วนตัวเราก็ไม่ชอบการ
อ่า ส่วนตัวอ่าค่ะอ่า
ท้าทายส่วนตัวนะเราก็รู้สึกว่าแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบเออ คือเราทุกวันนี้เราก็อยู่เราก็ทำงานในในหลายคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนาะ
อือหือ
แล้วเราก็ทุกครั้งที่ที่เราแบบทำงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยคำพูดที่ที่เราแบบได้ยินเสมอคือแบบทำไมพระเจ้าพี่ป๊อป แบบ ไม่เคยคนไม่เคยเจอคนอย่างพี่ป๊อป
อืม
ในวงการที่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยที่แบบ แบบไม่หวงไม่คือเราให้เขาทุกอย่างอย่างเงี้ยซึ่งแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนดีมากจนจนจนเขาต้องมาโมทนาเราแต่ว่า
อืมอืมอืม <laughs> อ่า <laughs> เราไม่ได้เป็นคนดีมาก แต่ว่าเราเป็นคนดีขึ้นทุกวันจนคนสามารถสัมผัสถึงพระเจ้าที่อยู่ในชีวิต
ดีใช่ใช่ใช่จนถามเราว่าเออ ทำไมพี่ป๊อปแบบในขนาดเนี้ยฉันเราแค่รู้สึกว่าแบบผู้ที่ผู้ที่ยังแบบไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยคือยังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยเพราะว่าแบบสิ่งหนึ่งอ่ะที่เรารู้สึกว่าแบบ
อ่า
มันมันสิ่งที่ อาจจะลองเปิดใจอ่ะเพราะว่าอาจจะต้องคือ
อือฮึ
ให้เขาลองแบบ อยากอยากให้ลองแบบ จริงๆพระเจ้าไม่ได้มีอะไรต้อง <laughs> ต้องความยากอะนะ
อ่าฮะ
มันคือแค่ความเชื่อแล้วก็ยังอยากให้ลองแบบมาสัมผัสพระเจ้าจริงๆมาลองแบบเพราะว่าหลายคนอ่ะที่เราเจออ่ะเขาหาทางออกนะเขา
อ่า อืมอ่า
หลายคนก็ยังหาพระเจ้าอยู่ทุกคนก็ยังแบบหลายคนที่ป๊อบคุยนะป๊อบก็อินเสิร์ตเรื่องแบบคุยเรื่องพระเจ้ากับเขาอ่ะบางทีคำพูดที่เขาสอนเขาอ่ะคือพระคัมภีร์นะ
อือฮึ อืม อ่าฮะ อ่าฮะอ่า
<laughs> เออสอนพระคัมภีร์แต่ป๊อบแค่ไม่ได้เอ่ยพระคัมภีร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออหลายคนเขารู้สึกว่าพี่ป๊อปกินใจอ่ะดีมากเลยอ่ะชอบมากเลยพี่ป๊อปคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยฉันจะบอกว่าอืมมึงมาเชื่อพระเจ้า <laughs> มึงเชื่อพระเจ้าดิ
อ่า อ่าอ่า อืม <laughs> โอเค เอาละเอาละ
ฉันก็เราเราแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าแก
รู้ละเออ เออ
พระเจ้าไม่มีอะไรเลย
เออจริงๆก็เหมือนกับสิ่งที่พระเจ้าอ่าที่ที่คุณป๊อปหนุนใจก็คือว่าเรื่องพระเจ้าอย่าพยายามคิดให้มันเป็นเรื่องยากเอออย่าพยายามคิดให้มันเป็นเรื่องยากถ้ามีปัญหาหรืออะไรยังไงก็คือสามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้ง่ายๆนะ
เออมันไม่มีอะไรเลย ง่ายมากเลยมันไม่มีอะไรเลยแค่มันติดตรงที่ว่าพระเยซูเท่านั้น
โอเค ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นพื้นฐานบ้านเราแต่โอเคนะคะก็คือว่าด้วยเวลาที่จำกัดนะอินมั่นใจเลยว่าทุกๆท่านน่ะจะมีโอกาสได้รับพระพรผ่านคลิปสั้นๆในตอนนี้นะคะ
ใช่ เอเมน
แต่ว่าพี่ป๊อปแบบด้วยความที่เขามีประสบการณ์กับพระเจ้ามากๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอเป็น อี พี ต่อไปเผื่อจะได้มีโอกาสมาแบ่งปันเนาะต่อไปเรื่อยๆนะคะ
มาเจาะเป็นเรื่อง เรื่องก็ได้
ส่วนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ป๊อปขอบคุณคุณป๊อปมากๆเลยนะคะสำหรับคำพยานดีๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ในช่วงต่อไปนะคะ ทุกท่านจะสามารถมีโอกาสรับฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ได้ ส่วนในช่วงเวลานี้นะคะ ทั้งอินนะคะ แล้วก็คุณป๊อปนะคะ ขอจากลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าพรครับขอบคุณครับ